เจ้าหญิงวุ่นวาย ยุน อึนฮเย อัปเดตชีวิตเผยฝันอยากมีลูกตั้งแต่วัยรุ่น เจ้าหญิงวุ่นวาย ยุน อึนฮเย ปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการสุดฮอต The Return of Superman โดยเธอเดินทางไปยังบ้านของนักร้องหนุ่มคังแกรี่ และลูกชายฮาโอ พร้อมด้วยคุกกี้แฮนด์เมดเนื่องในเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งแม้จะเป็นครั้งแรกที่อึนฮเยได้เจอกับฮาโอ แต่ทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดีอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นแกรี่ถามอึนฮเยว่าทำไมเธอถึงดูแลเด็กได้ดีมาก นักแสดงสาวบอกว่าคนรอบตัวของเธอนั้นทั้งเพื่อนและครอบครัวมีลูกหลานกันแล้ว ซึ่งแกรี่ก็บอกว่าเขาหวังว่าเธอจะพบกับผู้ชายที่ดี และเริ่มต้นสร้างครอบครัวของตนเอง แสดงสาวคนดังเผยต่อว่า สมัยก่อนน่ะ ฉันอยากจะแต่งงานเร็วๆ แต่เริ่มต้นทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็ก ฉันอยากจะจับมือกับแฟนเวลาที่ไปเดินเล่นข้างนอก และอยากจะเป็นคุณแม่ที่วัยรุ่นกำลังลูกๆ เป็นคุณแม่วัยใสวัยรุ่นสำหรับลูกๆของฉันเลยทีเดียว แต่เมื่อช่วงเวลาเหล่านั้นผ่านไป ฉันเริ่มคิดว่าฉันต้องทำงานหนักขึ้นและสร้างรากฐานให้กับตนเองก่อน